สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงขาวเหมือนเดิม วันนี้ลุงมีต้มยำปลาตะเพียนแม่น้ำตัวใหญ่ๆไข่เต็มท้องมาฝาก เมนูง่ายๆทำไม่ยาก อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ตามลุงมา
ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงเกลือ ผงปรุงรสน้ำปลามะนาว พริกขี้หนูพริกแห้งทอดหรือคั่วก็ได้ ใบโหระพาผักชีฝรั่ง ใบสะระแหน่ และก็ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆไข่เต็มท้องพร้อมและเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา น้ำเดือดแล้ว ข่าใส่ไป ตะไคร้ใส่ไป ใบมะกรูดใส่ไป หอมแดงใส่ไป เกลือป่นใส่ไป ผงปรุงรสใส่ไป ผงชูรสนิดหน่อยชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ว่าลุงชอบเลยต้องใส่ เพราะว่าผงชูรสอยู่คู่ครัวไทยมายาวนาน ปลาตะเพียนใส่ไป แล้วเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆด้วยไฟกลางๆปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน หลังจากเราต้มปลาจนสุกแล้วเราก็ตักปลาใส่ถ้วยไว้เดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำต้มกัน เอาละเดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำต้มยำกัน น้ำปลาใส่ไป มะนาวบีบใส่ไป พริกขี้หนูที่โขลกไว้ใส่ไปโขลกละเอียดโขลกหยาบก็แล้วแต่ชอบเลย แล้วก็ปรุงรสให้ได้ตรงตามความต้องการเลยเดี๋ยวเราจะไปเทราดปลากัน ผักชีใส่ไป ผักชีฝรั่ง ใบสะระแหน่ใส่ไป โหระพาใส่ไป แล้วเราก็ใส่น้ำต้มยำที่เราปรุงไว้ลงไป เอาละเสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้เลย
เป็นไงบ้างครับ ต้มยำปลาตะเพียนแม่น้ำตัวใหญ่ๆไข่เต็มท้อง หากชอบก็ไปลองทำดูทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับทำใหม่ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองเชื่อลุง สำหรับวันนี้ลุงก็บ๊ายบาย